วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี เป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส ช่างอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ทำการเรียนการสอนภาคปกติ ภาคสมทบ และภาคเสาร์อาทิตย์ ทั้งยังมีโครงการพิเศษ ยกระดับความรู้พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม สำหรับนักศึกษาและพนักงานภาครัฐและเอกชน เพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมที่ขาดแคลนฝีมือแรงงานคุณภาพของประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์อันแน่วแน่ของวิทยาลัย โดยมีผู้บริหารที่นำสมัย กว้างไกล ของท่านมนูญชื่นชม เป็นประธานบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาของอาชีวศึกษา มุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะฝีมือในการปฏิบัติด้านช่างชำนาญงานคุณภาพ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี มุ่งเน้นจัดการศึกษาที่ทำการผสมผสานความรู้ด้านทฤษฎี และเน้นการวัดผลกับการปฏิบัติจริง และก้าวทันต่อความเจริญ มีความก้าวหน้า ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อออกไปประกอบวิชาชีพของนักศึกษาที่มีงานทำ หลักสูตรการเรียนการสอนในระดับการเรียน ปวช และ ปวส ประกอบด้วย แผนกช่างอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาช่างอุตสาหกรรม ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ ธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การโรงแรม วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี มีคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอน สาขาวิชาต่างๆ มุ่งเน้นนักศึกษาเป็นศูนย์กลางด้านภาคปฏิบัติจริง นักศึกษาได้รับความเอาใจใส่จากอาจารย์อย่างใกล้ชิด อบอุ่น และให้คำปรึกษาสำหรับนักศึกษาทุกๆเรื่อง วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ยังมีมาตรฐานวิชาการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ภายใต้โครงการ การประกันคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอก วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ได้มีโครงการผลิตช่างชำนาญงานพิเศษสำหรับนักศึกษาที่ด้อยโอกาส ที่มองหาการศึกษาแบบใหม่ด้วยระบบทวิภาคีแบบเยอรมัน นักศึกษาจะได้เข้าฝึกงานกับบริษัทชั้นนำในประเทศ และมีรายได้ระหว่างเรียน ทางวิทยาลัยได้ทำสัญญาความร่วมมือ ระหว่างผู้ประกอบการภาครัฐและเอกชน ทั้งภายในและนอกประเทศ วิทยาลัยยังมีโครงการแลกเปลี่ยนอาจารย์นักศึกษา ภายใต้ภูมิภาคอาเซียนประจำทุกปี วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ยังมีโครงการยกระดับความรู้พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม มีความต้องการรับนักศึกษาจำนวนมากสำหรับพนักงานที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ที่พนักงานจะได้รับวุฒิการศึกษาเพิ่มขึ้น และได้รับเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการศึกษา ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี นอกจากจะมีการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพแล้ว ยังมีกิจกรรมที่หล่อหลอมให้นักศึกษามีความพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน เพื่อให้นักศึกษาเป็นคนเก่ง ดี มีคุณภาพ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษามากมาย ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความสะดวกคล่องตัวในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สามารถเช็คผลการเรียนของนักศึกษาได้ทุกเวลา มีกองทุนกู้ยืมการศึกษาภาครัฐ ทุนของวิทยาลัย บริการให้คำปรึกษาจัดหางานในระหว่างเรียน เมื่อสำเร็จการศึกษา มีเรียนวิชาทหารสำหรับนักศึกษาที่มีใจรัก มีระบบการเรียนด้วยตัวเอง Multi Streaming Video ช่วยให้นักศึกษามีการเรียนรู้อย่างชัดเจน ทำให้เข้าใจได้จริง วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีแหล่งอุตสาหกรรมที่ขยายตัวจากกรุงเทพ ตลอดจนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่สะอาดสดชื่น ความเขียวขจีของแมกไม้ที่สวยงาม การคมนาคมที่สะดวกสบาย มีแหล่งวัฒนธรรมที่ยังคงเป็นธรรมชาติอีกมากมาย ภายในวิทยาลัยมีหอพักนักศึกษา ดูแลโดยอาจารย์อย่างใกล้ชิดและอบอุ่น ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของการพัฒนาคนให้มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคง และออกไปรับใช้สังคมได้อย่างมีสุข อนาคตมั่นคง เรียนตรงกับงาน มีรายได้ระหว่างเรียน
เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวี ทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ คณะผู้บริหารเยอรมันไทย ได้เดินทางมาเยี่ยมชมการจัดการศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี และร่วมลงนามใน เอ็ม โอ ยู หรือความร่วมมือในการสนับสนุน และการส่งเสริมการจัดการศึกษาร่วมกัน ระหว่างองค์กรหอการค้าเยอรมันไทย กับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาฝึกงาน ได้เข้าฝึกงานในสถานประกอบการของเยอรมัน ที่จะได้มาดำเนินการในประเทศไทยค่ะ
คณะหอการค้าเยอรมันไทยนำโดยมิสเตอร์เยสบุ๊กผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร มิสเตอร์ฟิลิปเดเฮอร์ผู้จัดการโครงการ จี ที ดี อี อี และคณะ พร้อมด้วยนางสวรีกาเนอร์และดรกมลศักดิ์สุดดม จากโครงการ จี ที ดี อี อี ได้เดินทางมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี เพื่อเยี่ยมชมความก้าวหน้าในการดำเนินงานจัดการศึกษา และร่วมลงนามความร่วมมือในการจัดการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา ของวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันในโครงการ จี ที ดี อี อี ที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าศึกษาระบบทวิภาคี หรือการเรียนและการฝึกงานจากสถานประกอบการจริง เพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นมืออาชีพของบริษัทนานาชาติ และนักศึกษาของวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีก็จะมีโอกาสได้ไปฝึกอบรมในสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมของบริษัทเยอรมันที่ดำเนินการอยู่ในประเทศไทยด้วย โดยพิธีลงนามความร่วมมือมีนายมนูญชื่นชมผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีกับมิสเตอร์เยสบุ๊กผู้อำนวยการฝ่ายบริหารหอการค้าเยอรมันไทยและมิสเตอร์ฟิลิปเดเฮอร์ผู้จัดการโครงการ จี ที ดี อี อี นางสาวสวรีกาเนอร์และดรกมลศักดิ์สุรดมในฐานะสักขีพยานร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว โครงการ จี ที ดี อี อี เพื่อก้าวสู่การมีทักษะในการทำงานในระดับมืออาชีพอันเป็นที่ต้องการของบริษัทนานาชาติซึ่งการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนั้นนักศึกษาจะได้รับการฝึกอบรมในรูปแบบของอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีของเยอรมัน
นะครับซึ่งเป็นเป็นโครงการที่เขาจะยกระดับความรู้ทางด้านอาชีวะให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับให้มีมาตรฐานตามที่โรงงานต้องการพูดง่ายๆว่าว่าการโครงการนี้เขาจะมีการฝึกอบรม นะครับของนักศึกษาและครูด้วยเริ่มจากนักศึกษาก่อนนักศึกษาก็จะเทรนที่เราแล้วก็ผสมผสานกับในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมซึ่ง รัฐบาลเยอรมันเองเนี่ยนะครับ มีโรงงานที่มาลงทุนในประเทศไทยเกือบห้าร้อยแห่ง นะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับเข้าโครงการร่วมกับ พัฒนาบุคลากรร่วมกับเขาทางด้านช่างฝีมือนะครับช่างเทคนิค เพราะว่าบ้านเราเนี่ยขาดช่างฝีมือและช่างเทคนิคเนี่ยกว่า ห้าแสน คนนะครับที่มีมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น เยอรมันเองที่มาลงทุนก็ต้องการ นักศึกษาที่มีมาตรฐาน เข้าไปในโรงงานเขาเหมือนกันเพราะปัจจุบันเนี่ย เขามีปัญหาว่าเด็กจบมาแล้วไปอยู่กับเขาเนี่ยยังทำงานไม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะมีการพัฒนาร่วมกันระหว่าง นักศึกษา กับสถานประกอบการของเขาที่ลงทุนในประเทศไทยนะครับเพื่อให้ได้ช่างที่มีมาตรฐานตามสากลซึ่งจะต้องสอบไลเซนส์ของเยอรมันด้วย
Um, German Thai Dual Excellence Education Project.
Yeah, thank you very much for the opportunity. So um, the German-Thai Dual Excellence Education is a program where we apply German standard uh, here in Thailand. German standard means that we do vocational education as well in the companies with mentors, with trainers in the company, with a curriculum for the companies. Uh, but it's not only this, um, we as well like to have a look at the examination, so the final exam, and um, as well here we try to apply German standard. And right from the beginning, we as well have a look at the curriculum and see where we have to add contents on the curriculum. So uh, to make a long story short, um, we apply German standard um, on vocational education with the philosophy to do it on a dual approach, so both having the college and having the company as a learning place.
ท่านก็พูดถึงว่าโปรเจกต์นี้นะคะก็เป็นสำคัญนะคะก็เป็นการฝึกทักษะของนักศึกษาของอาชีวะนะคะที่จะเป็นการฝึกปฏิบัติโดยตรงค่ะทำให้นักศึกษามีทักษะ ที่เก่งขึ้นนะคะคือให้เรียนเน้นในทางปฏิบัติอย่างเดียวค่ะ ค่ะแล้วก็ฝึกทักษะในในโรงงานด้วยค่ะ ค่ะ
โครงการ จี ที ดี อี อี จะมีการรับรองทักษะให้แก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินโดยหอการค้าเยอรมันไทย มุ่งเน้นในการฝึกอบรมและฝึกหัดอาชีพในสถานประกอบการมากกว่าครึ่งของระยะเวลาตามหลักสูตร ซึ่งจะมีสถานประกอบการของเยอรมันและของไทยที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมโครงการ มีกำหนดเกณฑ์การฝึกสอนงานจากหอการค้าตามเกณฑ์มาตรฐานของเยอรมัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆนั้นจะเป็นผู้แนะนำและฝึกหัดอาชีพให้แก่นักศึกษา สำหรับโครงการ จี ที ดี อี อี นั้นนักศึกษาจะใช้เวลาสำหรับในการศึกษารวมทั้งสิ้น สอง ปี ซึ่งนักศึกษาจะได้รับการฝึกฝนทักษะการเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นการเรียนและการฝึกในรูปแบบของอาชีวศึกษาทวิภาคีของเยอรมัน ที่ได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จจากการนำมาใช้แล้วในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาหอการค้าไทยเยอรมัน และองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน ได้เริ่มนำรูปแบบของการศึกษาดังกล่าวมาประยุกต์ใช้สำหรับอาชีวศึกษาในประเทศไทย โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทซึ่งเป็นสมาชิกของหอการค้า ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงศึกษาและวิจัยของเยอรมัน และสถานเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทย และก็วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันก็เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่ได้รับเลือกเข้าร่วมโครงการนี้
This is to certify that Chunchom Thai German uh, College of Technology, Saraburi, meets a high standard and quality of German dual vocational education and is official.
Okay. Uh, why do you select uh, ชื่นชมไทยเยอรมัน uh, College of Technology to join this project?
So we had a look um, to, to do an excellence program, you need excellence partners, and we can't and we won't do it by our own. So we will not construct a new school. So we need partners, and we need excellent partners. And um, I tell you, there are more than eight hundred colleges, private and public ones in Thailand. And uh, we considered um, eight as um, official partners of the German-Thai Dual Excellence Education, and um, where the Thai-German College of Technology as well is one of uh, such selected partners.
ที่เลือกวิทที่เลือกวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีนะคะเข้าร่วมโครงการนี้ก็เพราะเล็งเห็นว่านักศึกษาของเรานะคะมี มีความเก่งทางด้านนี้แล้วก็เครื่องมือการเรียนการสอนสื่อของเรานะคะก็มีพร้อมทุกอย่างฝึกสามารถที่จะฝึกนักศึกษา ให้ไป ฝึกงานในสถานประกอบการได้ดี
ในส่วนที่ทางเยอรมันทางหอการค้าไทยเยอรมันได้คัดเลือกเราเนี่ยเข้ามาดูเราและสำรวจเรานะครับ ประมาณหกเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ เช็คแล้วว่าเราหนึ่งก็คือมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาตรฐานสองมีสื่อการสอนที่ดี สามมีประสบการณ์ในการทำระบบทวิภาคีกับโรงงานของไทยในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ย เขาจึงสนใจที่จะเป็น Pilot Project ซึ่งทั้งประเทศ มีแปดร้อยกว่าโรงเนี่ยเขาเราเป็นหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกคือเขาจะคัดเลือกแค่แปดวิทยาลัยของทั่วประเทศเท่านั้นนะครับที่ที่มาร่วมโครงการกับเขาซึ่งจะพัฒนาแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยน ในส่วนของของ นักศึกษาและอาจารย์ ระหว่างไทยกับเยอรมันด้วยนะครับโดยเขาจะ support ในเรื่องของความร่วมมือนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเยอรมันเองก็ส่งส่งอาจารย์มามาที่เราทุกปีปีละ สองสาม คน นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยเราจะส่งนักศึกษาและอาจารย์เราไปแลกเปลี่ยนกับเขาด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความร่วมมือกับอาเซียนนักศึกษาลาวมาเรียนกับเรานะครับแล้วก็ในในปีการศึกษาหน้าเนี่ยจะมีความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับเราก็คือมี วิทยาลัยเทคนิคจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพม่าเวียดนามและกัมพูชาที่จะส่งนักศึกษามาเรียนที่เราเข้าโครงการนี้แหละครับโครงการที่ร่วมมือกับหอการค้าเยอรมันซึ่งซึ่งจะทำให้ หลังจากเปิดอาเซียนแล้วก็จะจะมีความคล่องตัวในการ ย้ายฐานของของช่างฝีมือไปที่ต่างๆได้แล้วนักศึกษาที่มาเรียนกับเราก็มีโอกาสที่จะไปทำงาน ในสถานประกอบการของอาเซียนได้ด้วยนะครับ
คณะเจ้าหน้าที่จากสถานพินิจและศูนย์ฝึกอาชีพจากหลายจังหวัดได้เดินทางมาดูการจัดการศึกษาที่วิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีและเตรียมข้อมูลนำเสนอผู้เกี่ยวข้องโดยกรมพินิจมีนโยบายร่วมมือกับวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีในการจัดการศึกษาสายอาชีพให้กับเด็กที่อยู่ในความควบคุมค่ะ
คณะเจ้าหน้าที่จากสถานพินิจและศูนย์ฝึกอาชีพจากหลายจังหวัดได้เดินทางมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีเพื่อเยี่ยมชมความก้าวหน้าในการจัดการศึกษาและเตรียมข้อมูลในการนำเสนอต่อผู้เกี่ยวข้องพิจารณาเพื่อที่จะดำเนินการลงนามความร่วมมือจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความควบคุมโดยกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนมีโครงการจับมือร่วมกับวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีจัดการศึกษาระดับปวชและปวส สายอาชีพ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนและส่งเสริมการมีอาชีพหลังพ้นการควบคุม
ค่ะ วัตถุประสงค์ในการที่มาเยี่ยมชมนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันในวันนี้เพราะว่ากรมพินิจเนี่ยต้องการจะดูในเรื่องของระบบการศึกษาแบบทวิภาคีนะคะเพราะว่าเด็กของเราเนี่ยจะเป็นอยู่ในช่วงของการศึกษาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะจบอยู่ในชั้นม สาม นะคะจนถึงในระดับปวชก็มีนะคะเป็นการส่งผ่านต่อว่าถ้าเด็กได้เข้ามาเรียนแล้วก็เป็นการส่งที่ให้เด็กเนี่ยกลับไปคืนสู่สังคมได้มีอาชีพและมีงานทำทั้งการศึกษาซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักนะคะหรือเป็นวิสัยทัศน์ของกรมพินิจในเรื่องของการคืนเด็กดีสู่สังคมอยู่แล้วค่ะ
ทั้งนี้ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจัดการศึกษาร่วมระหว่างกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกับวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ถูกควบคุมเข้าเป็นนักศึกษาสายอาชีพตามปกติและนักศึกษาได้ศึกษาระบบทวิภาคีหรือการเรียนและการฝึกงานสถานประกอบการจริงด้วยซึ่งจะมีเยาวชนที่ถูกควบคุมและมีโทษควบคุมเหลือน้อยหรืออยู่ระหว่างการติดตามพฤติกรรมให้เข้าได้รับการศึกษาในสถานศึกษาและหากเยาวชนที่ยังอยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ ก็จะมีครูอาจารย์เข้าไปฝึกสอนภายในสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกอาชีพต่างๆซึ่งก็จะเป็นไปตามหลักสูตรของการอาชีวศึกษาทุกประการ
กลุ่มบริหารของ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งซึ่ง กลุ่มเหล่านี้เนี่ยครับจะมีศูนย์ฝึกทั่วประเทศประมาณ สิบสาม ศูนย์ พอเรารับช่วงต่อมาเนี่ยเราจะมาฝึกที่วิไลแล้วก็ทำให้เขาเรียนในระบบทวิภาคีเหมือนระบบเยอรมันนะครับทางวิทยาลัยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนเหล่านี้เป็นอันมากเลยซึ่งเราได้ทำทดลองโปรเจกต์มาได้หนึ่งปีแล้วนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เราเริ่มต้นที่ศูนย์ ศูนย์ฝึกสิรินธรก่อนซึ่งเป็นศูนย์ของของพระเทพที่ที่ได้รับความช่วยเหลือจากจากญี่ปุ่นสิ่งเหล่านี้เวลาเขาเขามาอยู่กับเราเนี่ยแล้วได้เรียนไปด้วยในระบบทวิภาคีของเยอรมันเนี่ย เขาก็จะมีโอกาส ที่จะพัฒนาตัวเองในอนาคตให้เป็นคนดีของสังคมได้
การเตรียมจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความควบคุมจะเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้มีความรู้ทักษะในการทำงานในระดับมืออาชีพและมีโอกาสทางสังคมมากยิ่งขึ้น ซึ่งเด็กและเยาวชนนั้นจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนักศึกษาระบบทวิภาคีของวิทยาลัยด้วยที่มุ่งเน้นในด้านของการฝึกอบรมและการฝึกหัดอาชีพในสถานประกอบการมากกว่าครึ่งหนึ่งของเวลาตามหลักสูตรโดยตามหลักสูตรของการอาชีวศึกษากำหนดจบในระยะเวลาสามปีในระดับปวช และต่ออีกสองปีเพื่อจบในระดับปวส
ครับเหมือนเป็นเหมือนเหมือนนักศึกษาปกติแต่แต่จะมาอยู่เราในช่วงไม่เกินหนึ่งเทอมนะครับหลังจากหนึ่งเทอมแล้วเนี่ย เพื่อเรียนพื้นฐานความรู้ที่เขาจะต้องไปไปสู่สถานประกอบการที่เราเตรียมการไว้แล้วนะครับซึ่งเรามีความร่วมมือกับสถานประกอบการทั่วทั่วประเทศมากมาย ใช่ครับไปฝึกประสบการณ์จริงนะครับหรือในช่วงปิดเทอมหรือ เราเราไป ฝึกอบรมก่อนที่เขาจะหลุดพ้นจากจาก สถานพินิจ คือเราไปฝึกอบรมให้กับที่ศูนย์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีพื้นฐานที่แน่นในเรื่องของความรู้ทางด้านปฏิบัติซึ่งเราจะยกเครื่องมือไปเลย นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่ จากจากการประเมินผลห้ารุ่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราขยายไปที่บ้านกรุณาบ้านปานีนะครับ ก็ได้ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับจากการประเมินเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่มาอยู่ที่เราเนี่ยมีอนาคต ครับในเรื่องทั้ง ทางด้านการศึกษาแล้วก็อนาคตในเรื่องของการทำงานในอนาคตด้วยเพราะว่าเด็กเหล่านี้พอจบปั๊บเขาบรรจุให้เลยนะครับเรายังยังร่วมมือกับบริษัท Expert Team
ทางด้านนายมนูญชื่นชมผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีได้กล่าวว่า ถือเป็นความภาคภูมิใจที่วิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีได้มีโอกาสและมีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนที่กระทำความผิดซึ่งก่อนหน้านี้มีการทดลองโครงการนี้มาแล้วหนึ่งปีผลปรากฏว่าเด็กและเยาวชนที่ถูกควบคุม